สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมั่มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสัตว์น่ารักเหมือนเดิมนะคะ สัตว์น่ารักนะลูก เมื่อวันจันทร์ใช่ไหมลูกคุณครูมั่มสอนเกี่ยวกับ สัตว์ที่หนูรู้จักวันอังคาร สัตว์ที่มีชนิดที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ เมื่อวานวันพุธ อาหารและที่อยู่ของสัตว์ใช่ไหมคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสัตว์ เช่นเป็นอาหารของเราลูกหมูใช่ไหมคะ พีพริกหมู เขาจะเป็นอาหารของเรา เจ้าไข่ใช่ไหมลูกไข่ไก่ใช่ไหมคะ เจ้าเป็ดก็ไข่เป็ดใช่ไหมคะ ดูความแตกต่างใช่ไหมลูกไข่ไก่กับไข่เป็ด เราเอามาทำอาหารได้หลากหลายใช่ไหมคะ เช่นทอด ต้มนึ่งใช่ไหมลูก บางทีก็ไปปิ้งก็ได้ใช่ไหมคะ ประโยชน์ของสัตว์อีกต่อไปก็คือเลี้ยงไว้ใช้งานนะคะ เมื่อสมัยก่อนเรายังไม่มีรถยนต์ใช่ไหมลูก เราก็จะใช้ช้างลากซุงออกมาจากป่าใช่ไหมคะ ใช้ม้าใช้ลาขนผลไม้ขนผักกลับบ้านใช่ไหมลูก แล้วก็ใช้วัวควายไถนาแทนรถไถใช่ไหมลูก แต่ทุกวันนี้เครื่องจักรมันทันสมัย เราก็มียานพาหนะและอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สามารถ ไม่ต้องใช้สัตว์มาทำอีกแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปสัตว์ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมคะ คืออะไรเอ่ย เจ้าดีด็อกสุนัขใช่ไหมคะ บางชนิดก็จะเลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงามใช่ไหมลูก แต่บางชนิดก็จะมีความดุดัน เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมคะ เวลาขโมยมา ก็จะช่วยเราได้ใช่ไหมคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของสัตว์ก็คือเจ้าปลาทอง ปลาสวยงาม ใช่ไหมคะ ที่เขาเลี้ยงไว้ดูเล่นและขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัว เห็นไหมคะ เอามาเลี้ยงไว้ในตู้เหมือนครูมั่มบอกเมื่อวานให้อาหารเม็ดซากุระใช่ไหมคะ อันนี้คือปลาสวยงาม ทีนี้เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่หนูรู้จัก สัตว์น่ารักแล้วใช่ไหมลูก และได้วันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาประโยชน์ของสัตว์ใช่ไหมคะคุณครูมั่มก็ยกตัวอย่างให้เด็กได้ดูแล้ว วันนี้เด็กสามารถ ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูมั่มก็จะมีคุณค่าพระวรสาร เกี่ยวกับรักเมตตาเหมือนเดิมคือ เห็นไหมคะ รักก็คือเมื่อเรา ได้สัตว์หรือเลี้ยงมาแล้วใช่ไหมเราต้องให้ความรักเมตตา เพราะว่า เมื่อเรารัก เมตตาเขาแล้วเขาก็จะตอบแทนเราใช่ไหมคะ เหมือนเจ้า หมูเจ้าไก่เจ้าเป็ดก็จะให้เรากิน เป็นอาหารเพื่อ ให้ร่างกายเราเจริญเติบโตใช่ไหมคะ เมตตาต่อสัตว์อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าสุนัขใช่ไหมลูก เห็นไหมก็เฝ้าบ้านช่วยเราดูแลผู้ร้ายขโมยที่จะมาบ้านเราใช่ไหมแล้วก็ปลาทองปลาสวยงามใช่ไหมลูก เมื่อมันแพร่พันธุ์ออกลูกมาเราก็จะได้ สร้างรายได้ให้กับเราอันนี้ก็คือเป็นการให้ความรักเมตตาซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ คุณครูมั่มจะมา ให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสัตว์น่ารักเหมือนเดิม วันนี้นะคะเด็กๆได้ความรู้ไม่มากก็น้อยคุณครูมั่มก็จะย้ำประจำว่าให้ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้ จากใน YouTube นะคะ วันนี้คุณครูมั่มให้ความรู้เพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ